สวัสดีครับ วันนี้ได้โอกาสแบ่งปันความรู้ให้กับลูกค้านะครับ ต้องขอบคุณพี่ลูกค้ามากๆที่ให้โอกาสทางร้านได้แบ่งปันความรู้วิชาชีพนะครับนำไปปรับใช้ประกอบอาชีพนะครับพี่ลูกค้านะครับผมอยากจะเรียนสักไปประกอบวิชาชีพต่างประเทศนั่นเองนะครับพี่ลูกค้านะครับไม่มีพื้นฐานศิลปะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสักเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันแรกนะครับผมตั้งโจทย์ไว้ที่จะแนะนำพี่ลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเซตของแล้วก็เตรียมของนะครับเครื่องสักทำงานยังไงแล้วก็สีอะไรบ้างแล้วก็อุปกรณ์ที่จะสักเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็สอนวิธีลอกลายสแกนแบบนะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับผมก็เลยแนะนำพี่ๆเนี่ยในวันแรกเนี่ยเรียกได้ว่าพื้นฐานแทบจะทั้งหมดเลยแต่ก็ยังมีพวก
มี
detail นะครับรายละเอียดที่มันยากขึ้นเนี่ยที่ไม่สามารถสอนในวันแรกได้หรือว่าแนะนำในวันแรกได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็โอ้โหไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่จะสักเนี่ยเราควรเตรียมอะไรบ้างนะครับความสะอาดเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับก่อนสักเราควรแต่งตัวยังไงนะครับแล้วก็การเริ่มตั้งแต่การเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ความแรงของไฟความยาวของเข็มนะครับการเทสีผสมสีใช้น้ำยามิกสีอะไรนะครับหรือว่าจะเป็นระหว่างสักเนี่ยควรทำยังไงควรทาวัสลีนก่อนนะครับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ทุกชิ้นเลยว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับผมก็แนะนำทั้งหมดเลยรวมถึงการลอกลายการใช้เครื่องลอกลายด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันในปีใหม่นี้หรือว่า
พิธี
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยในวงการสักนะครับมีการพัฒนาใช้เครื่องลอกลายมาช่วยในงานสักทำให้งานสักทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานั่นเองต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่ไว้ใจนะครับผมมาศึกษาให้ผมแชร์ความรู้วิชาชีพช่างสักให้นั่นเองนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลงานสักในร้านสัก
เนี่ย ครับนะ
fotattoo นะครับใครที่ชื่นชอบงานสักสามารถสอบถามทักจองคิวได้นะครับ